ถ้าวันละคนก็10 วัน แต่เผื่อไว้เลยครับ30 วันแล้วกัน คุณก็แนะนำคนมา10 คน คนแรก A เอามาต่อฝั่งขวา คะแนนก็จะวิ่งขึ้นมาที่ฝั่งขวา นะครับนี่ผมพูดถึงโบนัสข้อ2นะ ส่วนในโบนัสข้อ1เนี่ยเมื่อคุณแนะนำ A เขาคีย์สมัครปุ๊บคุณได้ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแบบ real time นะอันนี้กำลังพูดถึงโบนัสข้อ2นะครับคะแนนของ A ก็จะขึ้นไปไว้ที่ฝั่งขวา พอ B มาคนที่2 B เอามาต่อฝั่งซ้ายคะแนนก็จะขึ้นไปฝั่งซ้าย แต่คุณชวนคน10 คนจริงไหมคุณบอกต่อ10 คนคุณก็วางไปเห็นไหมฝั่งละ5 A เขาก็ชวนของเขาเหมือนกันเขาจะวางคนของ A ก็จะต่อฝั่งลงไปเรื่อย คนของ B ก็ต่อฝั่งนี้คนของ E C ก็ต่อลงไปครับมันก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะ บอกต่อคนของตัวเองไป จริงไหมครับ บอกให้มาทำอะไรครับบอกให้มา ประหยัดตังค์ในกระเป๋า สนใจไหมจากจ่ายเดือนละ800เดือนละพันเนี่ยเหลือแค่เดือนละ100 กว่าบาทเอาไหม ไม่มีใครปฏิเสธแล้วครับ สนใจอยากที่จะใช้โทรศัพท์ฟรีตลอดชีวิตไหมโอ้มีด้วยเหรอ ทำยังไงล่ะ เข้ามาฟัง เห็นไหมฮะไม่ต้องเดินทางแล้วนะเดี๋ยวนี้นะออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับเราคุยสื่อสารกันแบบนี้ได้เทคโนโลยีมันพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วนะครับสมัยก่อนทำเครือข่ายต้องไปนั่งประชุมกันจริงไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเราคุยกันอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทำได้ตลอด24 ชั่วโมง นะครับทำได้เลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ต้องเดินทางด้วยนะครับ เพราะเราออนไลน์หมดแล้วนะครับสินค้าเราก็ออนไลน์นะครับ นะไม่ใช่ทำออนไลน์แล้วสินค้ายังเป็นกล่องๆอยู่เลยไม่ใช่นะ ใช่ไหมนะเราออนไลน์สินค้าต้องออนไลน์ด้วยนะครับใช่ไหมฮะ ของเราถึงบอกว่าของเราเนี่ยออนไลน์ 100% แต่ถ้าคุณยังมีสินค้าต้องแพ็คใส่ของเราแล้วไม่ใช่ออนไลน์ 100% นะใช่ไหมฮะ นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นไซส์ S ใช้เวลา1 เดือน อย่างที่บอกที่ผมพูดอธิบายฟังตอนต้นแล้วคุณมีรายได้เกิดขึ้นวันละ 5,000 ละครับเดือนละ 150,000 คุณก็ทำงาน1 เดือนมีรายได้เกิดขึ้นเดือนละ 150,000 ตลอดชีวิตเนี่ยคุณคิดว่า ชีวิตของคนทั่วไปถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมีความสุขไหมหลุดพ้นไหมเดือนละ 150,000 เนี่ย จะรับเดือนละ 5,000 ที่ไปรอไปโวกว่าโวยวายกันหรือจะรับเดือนละ 150,000 อย่างมีเกียรติ รับเดือนละ 5,000 แบบไร้เกียรติ กับเดือนละ 150,000 แบบมีเกียรติเนี่ยครับ ก็ลองเลือกเอาครับชีวิตใครชีวิตมัน เห็นไหมครับ ผมยังชอบป้าคนหนึ่งเลยนะที่ไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าเห็นไหม ตัวละ5 บาท10 บาทใช่ไหม มีคนสงสารโอนเงินไปให้ป้าบอกจะโอนคืนให้หมดเขาไม่ต้องการแบมือขอเงินคนนะนั่นแหละครับคือคนที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะผมถือว่าโอเคเลยนะ อย่างนั้นแหละครับคือโอเคเลย นะครับคนที่พร้อมจะยืนบนลำขาตัวเองบนลำแข้งตัวเองขนาดอายุขนาดนั้นละแล้วก็ไลฟ์สดขาย <laughs> รู้จัก F ด้วย F ด้วย F คืออะไร confirm CF อะ confirm ใช่ไหมเห็นไหมฮะนั่นคือป้าอายุ 70-80 นะยังไลฟ์ขายเสื้อผ้าเลย แล้วคน หนุ่มสาวล่ะทำอะไรกันอยู่จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ทุกคนที่อยู่ภายใต้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทุกคนเมื่อครบกำหนดเขาก็จะจ่ายค่าบริการรายเดือนด้วยเพราะฉะนั้นครับตรงนี้แหละครับมันจะเป็นรายสิ่งที่ทำให้คุณมีรายได้ที่ยั่งยืนตลอดไป เพราะทุกคนที่อยู่ภายใต้โครงสร้างไบนารี่เปรียบเสมือนว่าเขาใช้บริการ ITS ภายใต้ลิขสิทธิ์ของคุณ เหมือนกับร้านเซเว่นทุกร้าน นะครับทำธุรกิจภายใต้ลิขสิทธิ์ของ CP ทำธุรกิจภายใต้ลิขสิทธิ์ของ CP ทุกคนทำธุรกิจ Top Up Tourist ใช้ ITS ภายใต้ลิขสิทธิ์ของคุณ ค่าบริการที่เขาจ่าย นะครับมีคะแนนคำนวณโบนัสให้คุณด้วยครับ เหมือน AIS dtac True Move ที่ขายเบอร์ให้คุณแค่ครั้งเดียวแต่คุณจ่ายค่าบริการเขาตลอดชีวิตครับทุกเดือน แค่นี้เขาก็รวยมหาศาลแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าใหม่ก็ได้แค่รักษาลูกค้าเก่ากินเงินค่าบริการ เขาก็มีรายได้เป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านต่อเดือนแล้ว เหมือนกันครับ วันนี้คุณมีระบบ ITS ที่คุณเป็นเจ้าของ แล้วทุกคนใช้ ITS ภายใต้ลิขสิทธิ์ของคุณแล้วคุณมีรายได้จากค่าบริการ และมีรายได้จากการขยายขายลิขสิทธิ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วย ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคุณเป็น CP เลยครับ